สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอยู่จะ
ตอนนี้นะ
ครับ นี่นะครับศาลใหม่ที่เราทำนะครับ
ไม่ใส่ยาก
ทำไมยากขนาดไหนคะ ยูคะ
อะไรพ่อ
สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีครับสำหรับ วันนี้นะครับ ช่องสมาคิดะ Channel จะทำอะไรนะ บอกเขาก่อน เราจะมาทำศาลนะครับ พอดีศาลเก่ามันโดนไฟไหม้นะครับ พอดีไปดูหมอเข้ามาหมอเขา เจ้าที่เจ้าทางเขาอยากได้ ศาลเป็นศาลไม้นะครับ เราก็จะทำให้นี่เริ่มต้นทำได้2 วันได้2 วันแล้วครับ ก็ทำบ้างไปทำงานบ้างแล้วก็อยู่บ้างนอนบ้างครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูนะครับศาลเก่าที่โดนไฟไหม้ครับ อันนี้เรา นะครับ โดนไฟไหม้นะครับเขาบอกว่าเราก็จะทำแบบสไตล์ทรงไทยนะครับ ทำทรงไทย ก็เดี๋ยวจะทาสี ข้างในก่อนแล้วก็จะติดขึ้นโครงหลังคาขึ้นอะไรนะครับ ก็จะทำสไตล์เหมือนบ้านเราเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่หลังคาตอนนี้ทำโครงไว้ก่อนนะครับ ทำโครงไว้ เดี๋ยวเราจะ เนี่ยครับ โครงมัน เดี๋ยวเราจะให้ไปดู ศาลเก่าที่โดน ไฟไหม้นะครับ พอดีจุดเทียนแล้วเทียนมันล้มนะครับ ก็ไม้เนาะมันก็ ไม้มันก็จะประมาณนี้แหละ เพราะว่า ถ้าโดนไฟโดนอะไรมันก็จะไหม้นะเนาะ พอดีเขาบอกมาให้ทำใหม่แล้วก็ต้องทำเพราะว่าเพื่อความสบายใจนะครับ เนี่ยครับ ศาลเก่า ก็จะโดนนะครับ โดนไฟไหม้นะครับเขาบอกว่าไม่ดีเราก็จะ ไม่ดีเราก็ ทำใหม่เลยเนาะเพื่อความสบายใจเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนจบกันเนาะว่า จะออกมาหน้าตาสวยขนาดไหน
หมอขายหมูขายหมูหมอขายดีได้ห้องมีลูกน้องคนนึงเนี่ย
ตอนนี้นะครับเราเสร็จไปแล้วนะฝั่งหนึ่ง กำลังมาทำฝั่งสองนะครับ คอยดูครับวันนี้จะเสร็จไหม
ครับเล่นเอาซะมืดเลยครับวันนี้ว่าไงมิซู เกิดใกล้เสร็จยัง
ใกล้เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อยเนาะ วันนี้เล่นซะมืดเลย มือก็เปื้อนครับนี่มือเปื้อน ไม่เป็นไรเราทำให้ศาลตายายเนาะ
ครับ
เผื่อเดี๋ยวศาลตายายให้หวยเนาะ
ครับ
3 ตัวเลย
ครับในที่สุดก็สำเร็จนะครับสำหรับศาลตายายที่เราก็ได้ทำกันมานะครับ ก็อยากจะถ่ายให้ดูตอนที่ว่ากำลังขึ้นศาลนะครับแต่ว่ามันก็ติดปัญหาทาง ที่ทางรัฐบาลเขาแจ้งมาว่าให้ไม่ให้ถ่ายรูปใครติดเข้าไปเนื่องด้วย เหตุผลที่ถ้าถ่ายไปแล้วจะผิดกฎหมายนะครับ ก็ ขอประทานอภัยนะครับก็อยากให้ถ่ายให้ดูจริงๆนะครับว่า ตอนที่ขึ้นศาลเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ